ปวดขาเปิดเข่ามานานปวดเข่าเข่าเสื่อมอ่ะพวเาเขาจะลุกขึ้นใช่ไหมเสียงมันจะลั่นดังก๊กแกก๊กแคกกินประมาณจักสิบห้าวันได้ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไงแต่เขาเดินได้เขาลุกอย่างนี้ได้นะไม่นอนติดเตียงผมก็ถือว่าเยี่ยมแล้ว ประสิทธิโกเมศครับอันนี้ชื่อเป็นสีโกเมศค่ะเขาปวดขาปิดเข่ามานาเปวดเข่าเข่าเสื่อมอ่ะหมอบอกว่าเข่าเสื่อมก็กินตัวอื่นตัวอื่นก็ยังก็ยังไม่หายไม่หายแต่ตัวนี้รู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นก็เคยไปหาหมอกินกับยามาก็ไม่หายเดินไม่ได้เลยต้องใช้สามขาเดินปวดเ่ยต้องคืนก็ปวดนอน่มมัั้ยเสีงงนนจะด๊ก กเลยตอนนี้มันก็รู้สึกว่าเออเขาจะทําอะไรรู้สึกว่ามันก็ดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยกินประมาณสักสิบห้าวันได้ชุดแรกเลยชุดใหญ่ให้กินเช้าเย็นเลยเพราะว่าอาการเขามันมันหนักใช่ไหมเขาปวดหนักแล้วตอนนี้ก็ตัดสินใจให้กินเช้าเย็นหมดไม่เป็นไรสิแค่สิบห้าวันก็สิบห้าวันปกติถ้ากินเย็นมันจะได้เดือนหนึ่งใช่ไหมแล้วตอนนี้ก็ให้กินแค่สิบห้าวันแล้วตอนนี้สั่งมาใหม่อีกให้กินเฉพาะตอนเย็นก่อนนอนก่อนนอน แต่ต้องลองผมก็คิดว่าคงจะประมาณสักสองสามชุดนะก็เปลี่ยนไปก็ทําในบ้านนี้ทําทุกอย่างอะแต่ไม้ก็ถากนะฮะได้ไม่กว่า็นี่ก็ทำทำในตัวนี้ไม่าดวเนี้ยแกนึงทำเราข้าวอีกเช้าเย็นะแกนึงก็นั่งทาไม่กว่าได้ไม่กว่าเลยจะให้ก็ไปแบกไปหามไปทําอะไรมันคือคงไม่จะไม่ไม่ได้หรอกเพราะว่ามันยังอยู่ระหว่างนั่นอยู่ใช่ไหมเดี๋ยวถ้าเกิดว่าเป็นไปหนักขึ้นมาจะลำบากอีกอย่าลืมนะ แปดสิบสี่แล้วจะพรุ่งนี้จะแปดสิบสี่แล้วอันนี้ก็แปดสิบาทแล้วอ้อาก็ดีดีขึ้นกว่าเก่าเยอะเลยไงคือเขาไม่บน่นไม่ปวดแม่อะไรมันก็มันก็ดีทุกอย่างมันก็สบายใจแล้วใช่ไหมการเดินการเหินเราก็ไม่ต้องไปกลัวว่าไปนู้นก็จะสะดุดล้มหรืออะไรล้มตอนนี้ก็แบบขึ้นเหลือตัวเองได้ปกติจะการยกรัถังขยะไม่ได้นะเดี๋ยวนี้ปอเลยก็อยากให้คนที่เขาเคยเป็นอยู่นะอยากให้ลองทานตัวนี้อยู่เบื่อมันจะหายมันจะอะไรแต่ตอนนี้ก็พยายาม บอกต่อไปหลายๆคนอยู่แล้วนะแต่เขาก็รอผลงานทางเราอยู่ว่ากินการเป็นยังไงถ้ามันดีเดินปกติผมว่าทุกอย่างดังแต่สำหรับป้าใหญ่ที่กินอยู่นอนติดเตียงนั้นนะอันนั้นเยี่ยมเลยเพราะว่าอาการจากที่ว่าเดินไม่ได้อะไรไม่ได้จากปวดกระดูกหลังมัน พุ่นหมดนะไปดูจากรีไม่เป็็จเลยแล้วพุ่นพอมากินตัวนี้รู้สึกมันจะไปคลายเส้นระบบคือว่ากระดูกทับเส้นท,ท,ทับอะไรอย่างนี้นะมันจะหายไปไงผมก็ดูมันทึงได้ลุกขึ้นมาได้แลลวแต่เขาเดินได้เขารุกอย่างนี้ได้น่าไม่นอนติดเตียงผมก็หรือว่าเยี่ยมแล้วดูที่ว่ากักกัชุดดีหรือว่าจะกินไปตลอดอันนี้ก็ไม่เป็นไรขอให้มันหายขอให้มันดีมันก็จะต้องดีคิดว่ามันจะต้องเดีเยเพราะแรกนะมันเป็นขนาดนี้แล้วแต่มันอาจจะไปเสริมร้าง ไอ้ส่วนที่สึกล้อไปอะไรไปให้มันดีขึ้นเนี่ย